หลวงปู่ฝั้นเนี่ยนับเป็นพระเถระอีกรูปหนึ่งที่มีพลังจิตเป็นที่น่าอัศจรรย์ ครั้งหนึ่งพระอาจารย์ฝั้นเดินธุดงค์ไปที่จังหวัดจันทบุรี พอดีกับมีโยมคนหนึ่งเสียชีวิต ญาติของโยมคนนี้มีความเคารพศรัทธาต่อพระอาจารย์ฝั้นเป็นอย่างยิ่ง ก็นิมนต์ท่านไปสวดพระอภิธรรม คืนที่ท่านรับนิมนต์ไว้ท่านก็ไปสวดพระอภิธรรมให้ เจ้าภาพก็ยังอาราธนาขอให้ท่านเทศให้ท่านให้ฟังด้วยท่านก็ไม่ขัดศรัทธา เมื่อพระอาจารย์ฝั้นเริ่มแสดงธรรมก็ปรากฏว่ามีขี้เมากลุ่มหนึ่ง ตั้งวงหมากรุกอยู่ข้างหลังนี่ ส่งเสียงเอะอะเฮฮาเสียงโปกเปกโปกเปกตลอดเวลาพระจะสวดยังไงไม่สน แทนที่จะสำรวมสงบปากสงบคำ เสียงดังโวยวายไม่เกรงใจใคร เมื่อพระอาจารย์ฝั้นเริ่มต้นเทศนาแสดงธรรมขี้เมากลุ่มนี้ก็ยังคงส่งเสียงรบกวนเหมือนเดิม ก็มีคนเข้าไปขอร้องให้เงียบเสียงลงซะบ้าง